วีอาจจะงงว่าเฮ้ยเราคุยกันเยอะพี่มินเธอเยอะที่สุดแล้วนะ <laughs> วีไม่ต้องเธอไม่ต้องงงนะเออแบบที่ฉันบอกว่าน่าจะเป็นวีเธอไม่รู้ว่าสิว่าฉันไม่ได้คุยกับใครจริงๆก็วีน่าจะเยอะที่สุดแล้วแล้วก็ แล้วก็มีพี่ออมอ่ะน้องชายโอชิใครบ้าง ผักขมอ๋อใช่ใช่เบสเบสอะตอนแรกแบบดูชอบเนยมาก่อนแล้วก็ พอมีรุ่นสองก็ไม่ชอบผักขมอ๋อบูมไม่ชอบน้องนิวบูมไม่ชอบน้องนิวชอบชอบจีจี สวัสดีทุกคน มาแป๊บหนึ่งทุกคนวันนี้กะว่าจะไม่ ไม่อยู่ยาวขนาดนั้นแต่จริงๆก็ดึกแล้ว <laughs> เนยไลฟ์อยู่ไม่ทักเนยเหรอทักยังไงคะ Say hello เพื่อนบ้าน Say hello เพื่อนบ้านในเออในแอปพลิเคชันเอ่อ I am forty-eight เนย hello สวัสดี ทักแล้วนะคะทักแล้วนะ เดี๋ยวแฟนคลับไปบอกให้โอเคทักทายแล้วนะ <laughs> บอกว่าพี่มินกินผักด้วยนะพี่มินกินเยอะมากเลยน้องเนยต้องหัดกินผักบ้างนะ <laughs> ถ้าน้องเนยกินผักแล้วน้องเนยจะเป็นเด็กดีนะคะ น้องเนยไม่กินผักแล้วน่ารักไหมคะน่ารักอยู่ดีค่ะแต่คนอื่นไม่น่ารักนะคะถ้าไม่กินผัก <laughs> สองมาตรฐานใช่ค่ะหนูมีเป็นสิบมาตรฐานเลยค่ะ <laughs> พี่ไม่กินผักอ่ะมันไม่อร่อยทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ล่ะทำไมเธอเป็นเด็กไม่ดีถ้ากินไม่กินผักเธอก็ไม่อื้อนะระบบขับถ่ายก็ไม่ดีร่างกายเธอก็ขาดวิตามินที่ต้องการนะแล้วเธอก็แบบว่าเธอก็จะอ้วนนะเพราะว่าเธอกินแต่สิ่งที่อ้วนเธอไม่ยอมกินผักเธอนิสัยไม่ดีแต่ฮะถ้าเนยไม่กินผักอ๋อไม่เป็นไรเนยก็ออกกำลังกายอยู่แล้วถ้าน้องน้องเนยอยากอยากกินหรือไม่อยากกินก็แล้วแต่เลยทำยังไงก็ได้ <laughs> ยังทักหาคามินอยู่เลยว่าล่าสุดเหมือนคามินลงสตรอเบอรี่ shortcake แล้วซึ่งมินไม่ได้กิน เค้กไอติมหรือว่าแบบ เค้กนานมากแล้วอะแบบ พยายามงดไงทุกคนเข้าใจปะ เพราะว่าก็ไม่อยากจะกินอาหารที่เรียกว่าอะไรอะ ที่ทำให้อ้วนอะคือเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยงแล้วอยู่บ้านมันก็เลยยิ่งเลี่ยงได้ง่ายเออเพราะว่า สิ่งล่อตามันแบบมันมันไม่ค่อยเจอแล้วอะไรเงี้ยเวลาที่เราออกไปทำงานนะทุกคนเจอห้างมันก็แบบเฮ้ยไม่ได้ฉันเจอเค้กฉันต้องซื้ออะไรเงี้ยเออแต่ว่านี่อยู่บ้านก็เลยอดทนได้เลยโอเคเลี่ยงฉันก็จะแบบหยุดหยุดบ้างอะไรเงี้ยนานนานๆที่จะกินอะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยไม่ได้กินเลยแล้วล่าสุดเห็นขมิ้นลงสตรอเบอรี่ shortcake แบบ <laughs> อยากกินมากเลยก็เลยทักไปหาขมิ้นมาไลฟ์เมื่อกี้เราคิดถึงขมิ้นนะของออนก็ไม่ค่อยได้คุยจริงๆมินไม่ได้คุยกับใครเลยนะในวงอะมีแค่แบบ ตอบ story บ้างอะไรเงี้ยแบบเซลล์แบบเฮ้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยออนก็มีบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่มินไม่ได้คุยกับใครแบบหลายเดือนแล้ว มินเหมือนมีจำศีลเหมือนกันนะ <laughs> ไลน์ก็ไม่ค่อยตอบ <laughs> ไม่ได้ยุ่งกับใครเลยค่ะแบบว่าอยู่แต่อยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยเออแบบไม่ได้คุยกับใครเลยแบบมีวันหนึ่งแม่ถามแบบเอ้ยไม่ได้คุยกับเพื่อนเลยเหรออะไรเงี้ยแบบแม่ถามว่าเอ้าแบบพักละอะไรเงี้ยเออไม่ได้คุยเลยแม่เพื่อนในวงไม่คุยกับใครเลยเหรอเออไม่ได้คุยเลย <laughs> แบบเออไม่ได้คุยกับใครเลยแม่ในวงแบบไม่ได้คุยเอา เอาจริงทุกวันนี้ถ้าคุยเยอะสุดน่าเป็นคิดว่าเป็นพี่ออมด้วยซ้ำนะคะ <laughs> พี่ออมเนี่ยคุยเยอะสุดแล้ว อยู่คนละวงเลยนะทุกวันนี้อยู่คุยกับเด็ก ซี จี เอ็ม เยอะกว่าทุกวันเนี้ยแบบไม่ค่อยได้คุยกับใครเลยอะเหมือนแบบพอไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ย เออไม่ได้เจออะ มันน่าจะแบบ วีได้คุยบ้างวีได้คุยบ้างมีวีมีวีอาจจะงงว่าเฮ้ยเราคุยกันเยอะพี่มินเธอเยอะที่สุดแล้วนะ <laughs> วีไม่ต้องเธอไม่ต้องงงนะเออแบบที่ฉันบอกว่าน่าจะเป็นวีเธอไม่รู้ว่าสิว่าฉันไม่ได้คุยกับใครจริงๆ ก็วีน่าจะเยอะที่สุดแล้วแล้วก็ แล้วก็มีพี่ออมอ่ะแม่ก็ถามไปแบบเอ้าแล้วเพื่อนแบบเพื่อนมหาลัยล่ะมันก็จะมีกลุ่มเพื่อนมหาลัยที่มีสนิทใช่ปะเพื่อนแบบมัธยมที่มีสนิทมันก็เหอะแม่ไม่ได้คุยกับใครเลย <laughs> มิน เหมือนคนจำศีลจริงอะ <laughs> ก็อย่างที่บอกทุกคนแบบมันไม่ได้แบบคุยแบบขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะได้ตอบแบบเรียกว่าอะไรอะสมมติลงสตอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีการทักทายบ้างแบบเออเออนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบ้างแต่แบบถ้าถามว่าคุยเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ย ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้คุยกับใครมานานแล้ว แบบ ก็ใช้ชีวิตตื่นมาทุกคนทุกวันเนี้ยหนูอ่ะคือบูมอ่ะจะเป็น หนูมีน้องสองคนใช่ป่ะแล้วแบบเบสไปออกไปทำงานใช่ป่ะบูมมันจะอยู่บ้านกับหนูใช่ป่ะทุกวันนี้หนูอยู่กับบูมเหมือนเป็นฝาแฝดอะ <laughs> แบบเบสกับบูมไม่ใช่ฝาแฝดกันนะบอกให้รู้เลย ฉันเนี่ยแหละเป็นฝาแฝดกับบูมแบบตัวติดกันเป็นตังเมจริงหนูก็อยู่กับกับน้องอะไรเงี้ยเล่นตื่นมาตื่นมาแล้วก็แบบเหงาอยู่บ้านคนเดียวใช่ปะไม่ชอบถ้าเกิดน้องนอนอยู่ก็จะไปปลุก <laughs> ปลุกนางแล้วก็จะตะโกนลั่นบ้านบูมตื่นเนี่ยก็ปลุกน้องทุกวันจนรูทีนทุกวันนี้บูมมันนอนไม่ยอมตื่นบูมมันรอให้เราไปปลุก <laughs> มันนอนรอมันก็อ้าวันนี้พี่มินมาปลุกเร็วนะอะไรเงี้ยพี่มินปลุกตรงเวลานะอะไรอย่างเงี้ยเราเลยชอบแซวสงสารน้อง <laughs> ใช่ฉันก็แบบติดน้องเป็นตังเมน้องอยู่ข้างล่างฉันก็จะอยู่ข้างล่างน้องอยู่ข้างบนฉันก็อยู่ข้างบนก็เลยพูดได้เลยว่าแฝดตัวจริงอ่ะคือฉัน คือฉันเอง บูมเป็นแฝดฉัน เบสอะไม่ใช่คุยก็คุยกันแค่นี้สามคน ไม่ได้ไปเอาข้างนอกด้วยก็ ไม่ได้คุยกับใครเลย <laughs> ก็สังเกตได้ว่าที่พูดในไลฟ์พูดมากมากมายไก่กองวันนี้ก็คือเพราะว่าไม่ได้คุยกับใครเลยไม่มีเพื่อนพูดแบบปกติเรื่องเมาท์มอยก็ควรจะต้องพูดกับเพื่อนแต่ว่าพอไม่ได้คุยกับเพื่อนปุ๊บก็เลยคุยกับทุกคนนะคะก็เลยไม่อยากสงสัยที่หนูพูดเยอะเพราะว่าก็เพราะว่าหนูไม่ได้คุยกับใครมานานแล้วนะคะแบบว่ามันห้าหกเดือนแล้วทุกค่ะทุกคนเบส อย่าว่าเบสเบสคือเบสมันจะค่อนข้างแบบติดแตกนิดนึงนะคะ แล้วทุกคนรู้สึกว่าหนูติดแล้ว no น้องฉันติดกว่า เบสแบบติดกว่าฉัน ก็เบสก็จะแบบไม่ค่อยสุงสิงเท่าไหร่ แต่ก็ก็เล่นได้ในในจังหวะที่นางอยากเล่นนางก็จะมาเล่นอะไรเงี้ย แต่บูมก็จะแบบถ้าพูดว่า บี หนึ่ง บี สอง ก็คือฉันกับบูม <laughs> ก็คือแบบเป็นคู่หูกันอะไรเงี้ย กินข้าวต้องกินพร้อมกันอะไรเงี้ย <laughs> ดูแลเบสปะเบสไม่เคยต้องการฉัน <laughs> ฉันขอพูดไปตรงนี้ว่าเบสชอบอโลลี่ เบสเป็นเด็กแบบว่าติดแตกนิดนึง แล้วก็ เออมันไม่ต้องการฉัน <laughs> ทุกคนน้องมันไม่ต้องการฉันเข้าใจป่ะน้ำตาจะไหล <laughs> ฉันยุ่งนางไม่ได้ ฉันยุ่งนางมากไม่ได้มันนางจะแบบโวยวาย นางแบบมันจะรำคาญฉัน <laughs> ฉันก็เลยเล่นได้แต่กับบูม บูมก็เลยกลายเป็นฝาแฝดกับฉันน่ะทุกคน <laughs> เธออย่าบูบี้น้อง ไม่ได้บูบี้ เบสบอกปล่อยผมอยู่คนเดียวค่ะ ใช่ เบสชอบอยู่คนเดียว <laughs> บูมไม่รำคาญพี่เลย ถึงรำคาญมันก็เก็บไว้ข้างในก็ดี <laughs> เก็บกดวะ น่าสงสาร น่าสงสารเนาะ น่าสงสารนะ <laughs> อ๋อบูมนี่แบบถึงรำคาญก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าแบบไม่ได้แล้วไง แบบไม่เหลือใครเล่นด้วยแล้ว ก็เหลือเธอคนเดียวไหม เธอก็ต้องเล่นกับฉันอะไรเงี้ย น้องชายโอชิใครบ้าง เบสไม่ค่อยยุ่งแล้วอะแต่ว่าเบสแบบแต่ก่อน แต่เคยเล่าแล้วอะไม่รู้ว่า แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ ก็เล่าให้ฟังใหม่ก็ได้ คือเบสอะเป็นคนที่ทำให้มินรู้จักเนย เพราะว่าเบสอะชอบเนยมาก่อน แบบคนแรกของบ้านที่รู้จัก BNK48 ก็คือเบส เพราะว่าเบสจะชอบเหมือนชอบแบบบางทีก็ชอบเปิดดูรูปเนยอะไรเงี้ย ทุกคนเข้าใจป่ะแล้วแบบ Facebook มันชอบจำอะชอบจำว่าแบบฉันเห็นหน้าคนเนี้ยบ่อยมันจะเอาขึ้นมาบ่อยๆ แล้วเวลาเราไปเล่นคอมมันก็จะเห็นคนนี้เข้าใจปะแบบมันก็จะชอบขึ้นหน้าฟีดอะไรเงี้ย ก็ก็เลยเห็นเนยคนแรกๆอะไรเงี้ย ก็ทำให้แบบ ก็เลยแบบเออเออชอบชอบอะไรอย่างงี้ใช่ปะแรกๆอะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นเบสก็ไม่ค่อยตามแล้วอะไรเงี้ยนางก็ไปมีมีแฟนของนางนางก็เลยแบบไม่ค่อยตามอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ถ้าบูมบูมก็จะแบบบูมน่าจะชอบ น่าจะแบบคำน่าจะโอชิจีจี้หลังๆชอบจีจี้ ผักขมอ๋อใช่ใช่เบสเบสอะตอนแรกแบบดูชอบเนยมาก่อน แล้วก็ พอมีรุ่นสองก็ไม่ชอบผักขม เออใช่ทุกคนจำได้เออหนูจำไม่ได้หนูลืมไปแล้วเนี่ย อ๋อบูมไม่ชอบน้องนิวบูมไม่ชอบน้องนิวชอบชอบจีจี้แต่กับบูมมินก็บอกนะว่าแบบไม่ต้องมาชอบน้องนิว <laughs> กับน้องก็ไม่ให้เหมือนกัน <laughs> ล้อเล่นไม่ได้พูดขนาดนั้น แต่ว่าบูมเคยพูดกับมินว่าจริงๆบูมอะชอบนิวนะ แต่ว่าบูมอะไม่กล้ามาพูดไม่กล้าบอกพี่มินเพราะว่ากลัวพี่มินว่า <laughs> มิวสิกเออเอ้ยใช่ จริงๆบูมชอบมิวสิกคนแรกเลยอะสมัยรุ่นหนึ่งอะบูมอะชอบมิวสิกพอมีรุ่นสองแล้วเลยชอบจีจี้กับนิว นั่นคือเรื่องราวนะคะทุกคน เอออะไรอะไรเดี๋ยวจี้เดี๋ยวนิวเดี๋ยวผักเดี๋ยวเนยนี่มามิวสิกละเออจริงๆน้องมันมีสองคนนะทุกคน <laughs> <laughs> น้อง Minmin สองคนนะที่มินพูดไปทั้งหมดเนี่ยน้อง Minmin สองคนนะ ทุกคนใช้คำว่าหลายใจไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่มีสิทธิ์ว่าน้องหนูนะคะเพราะทุกคนก็ชอบหลายคนนะคะ ทุกคน <laughs> ทุกคนค่ะ ไม่ได้นะคะ <laughs> คนที่ขำนะคะ คือคนที่ร้อนตัวนะคะ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย วันนี้อาทิตย์สวัสดี